ชุดโครงเลื่อยจับบาร์เลื่อยนะคะ เลื่อยยนต์ เราส่งไปจะมี 3 ชิ้น ชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กอีก 2 ชิ้นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปจะเป็น 3 ชิ้น จะประกอบให้เสร็จเลยอย่างนี้นะคะ แค่แยกประกอบไปแค่ 2 ชิ้น ลองประกอบเลย ขั้นตอนแรกเราก็เอาโครงใหญ่นะคะ ประกอบเข้ากับแท่นด้านข้าง นี่แบบนี้เลย มันจะมีสันมีบล็อกของเขาอยู่นะคะ นี่ใส่ด้านข้างเข้าไป แล้วก็โครงจับบาร์ใส่เข้าไป ประกอบแบบนี้นะคะ ส่วนแท่นใหญ่ตรงกลางเราประกอบให้เสร็จหมดแล้วนะคะ ไปแค่ 3 ชิ้นแค่นี้เลย พอใส่เสร็จลูกค้าก็ล็อกตัวยูเหรอ เขียว สองด้านแค่นี้เลยนะคะ สำหรับเลื่อยยนต์ทุกชนิด บาร์ตั้งแต่ 18 ถึง 22 นะคะ บาร์ความยาวของบาร์เลื่อยเก่าใหม่ไม่สำคัญ ใส่ได้ ที่ใช้ปัจจุบันใช้ได้ทั้งหมด เอามาประกอบเข้าโครง เนี่ยค่ะ โครงเสร็จแล้ว เอาเลื่อยยนต์มาใส่ได้เลยคราวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เลื่อยยนต์ของเรารุ่น 5800 นะคะ เวอร์ชันบาร์ 22 นะคะ เอียงองศานิดนึงเลย เราก็ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้นะคะ ตัวโครงจะยึดจับบาร์ ตัวโครงจะยึดจับบาร์นะคะ บาร์เก่าของลูกค้า บาร์เดิมที่มากับเลื่อยยนต์ ไม่ต้องเอาไปเจาะหรือทำอะไรเพิ่มเลย พอใส่เข้าไปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่ตรงๆ เนี่ย ปลายบาร์คือฝั่งทางโค้ง แล้วก็ล็อกน็อตตัวนี้ตัวหนีบบาร์ ตัวนี้เป็นตัวจับโครงจับหนีบบาร์ เพื่อให้เลื่อยไม้ขนาดเท่ากัน ปรับระดับให้ไม้นะคะ ระดับความหนาของไม้เท่ากันทุกแผ่น สำหรับมืออาชีพนะคะ สมัครเล่นไม่ชอบ ก็ไม่ต้องซื้อใช้นะคะ คนที่เขารับจ้างเลื่อยไม้เขาชอบ เพราะว่าเขาใช้ เพราะว่าเขาจะได้ไม้ขนาดหน้าความหนาขนาดเดียวกันทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ล็อกน็อต 4 จุดแค่นี้เลย เพราะว่าตัวตรงกลางใช่ไหมเขียว มันจะเป็นตัว
กลางจะเลื่อนขึ้นได้
ยึด ยึดบาร์ แค่นี้เสร็จเลยใช่ไหม
ครับ
ไป เดี๋ยวเราลองเลื่อยไม้ให้ลูกค้าดูกัน ประกอบแค่นี้เสร็จเลยค่ะ แล้วแต่ใครจะใส่ฝั่งซ้ายขวานะคะ แล้วแต่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์